We are Happy Style พาชมพิพิธภัณฑ์ของเล่นเชียงราย
무궁화 꽃이 피었습니다.
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ซึ่งภายในก็จะประกอบไปด้วย ของเล่นจากภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆมากมาย มีลานเล่นพื้นที่เล่นให้เด็กๆได้ปีนป่ายเล่นสนุกสนานกันได้ตามอัธยาศัย เด็กๆที่มาที่นี่ก็จะได้เพลิดเพลินกับบรรดาของเล่นจากภูมิปัญญาต่างๆมากมาย ทั้งยังได้ช่วยกันประดิษฐ์ช่วยกันสร้าง แล้วก็เอามาเล่นกันเองได้อย่างสนุกสนาน แล้วยังมีร้านขายของเล่นจากวัสดุธรรมชาติ ให้เด็กๆและผู้ปกครองสามารถมาเลือกซื้อกลับไปเล่นที่บ้านได้ด้วย มีอะไรที่ประทับใจประกาศไหมครับที่มาที่นี่
เนาะ ก็ชอบชอบงานไม้เนาะ ชอบงานอาร์ตของที่มันเป็นงานไม้อะค่ะงานดิบๆอะ บ้านของห้องอะไรอย่างก็ อะไรอย่างก็ ว่าเข้านะ เออ ก็ ก็เออสมัยก่อนเวลา เวลาเอาเข้าลงอ่ะเขาห้องอย่างถ้าทางอีสานห้องมาดง
ครับพี่ไก่
ดุด้วย
ในในของเล่นที่มีอยู่ที่นี่เนี่ยมีชิ้นไหนที่พี่ไก่รู้สึกเอ่อประทับใจแล้วก็ชื่นชอบแล้วคิดว่ามันทำไมถึงชื่นชอบอันนั้นนะครับ
คนขาย
ค่ะ ก็อันเนี้ยค่ะพี่จะชอบมากเลยเพราะพี่รู้สึกว่า มันเป็นของเล่นที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถทำเองได้ง่ายๆที่เรามีจากวัสดุพื้นบ้านนะคะจากไม้เอามาเหลาแล้วก็ทำเป็นตัวลูกล้อเคลื่อนแล้วก็
ก็มีนักวิชาการเขียนป้าจะไปให้นักวิชาการ
เด็กๆก็จะสนุกผูกเชือกแล้วก็ลากไปแล้วก็เป็นของเล่นที่เรียกว่าท้าทายกาลเวลานะยังอยู่ได้ตลอดไปแม้ว่าจะยาวนานก็ยังเล่นสนุกได้ค่ะ
พี่ไก่ครับเท่าที่พี่ไก่ลองเดินดูพิพิธภัณฑ์มาเนี่ยพี่ไก่คิดว่าถ้าหากว่าเด็กๆเขามาเล่นที่เนี่ยเขาจะ ได้เรียนรู้อะไรและเขาจะมีความสุขยังไงบ้างครับ
คิดว่าเด็กๆน่าจะได้ความสุ ก่อนเป็นอันดับแรกเนาะเพราะว่ามันมีของเล่นปลายเปิดหลายๆอย่างที่เด็กๆไปจินตนาการแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับการเล่นได้ แล้วก็การที่ได้มีกิจกรรมทางกายค่ะได้วิ่งเล่นแล้วได้อยู่บรรยากาศของสิ่งแวดล้อมที่สบายปลอดโปร่งท่ามกลางธรรมชาติอันนี้ก็จะทำให้การเล่นเนี่ยมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนอกจากของเล่นต่างๆแล้วด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยว่าการที่พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กมาเล่นนะคะ ความสัมพันธ์การได้อยู่ใกล้กับคนที่รักก็จะทำให้ของเล่นชิ้นนั้นน่ะมีคุณค่ามากขึ้นค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะครูเปานะคะจากสพดอินดารุณมีนาหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ วันนี้ที่คุณครูมาที่พิพิธภัณฑ์การเล่นเนี่ย คุณครูรู้สึกประทับใจอะไรของที่นี่มากครับ
ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเข้ามาอย่างแรกที่เห็นเลยคือประทับใจเครื่องเล่นพวกนี้ค่ะ
ครับ อา ทำไมถึงไปชอบ ประทับใจเครื่องเล่นพวกนี้ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยตัวเองอะชอบเล่นปีนป่ายมากเลยเวลามาเห็นเอ่อเครื่องเล่นพวกเนี้ยค่ะก็ยังทำให้ย้อนกลับไปในวัยเด็กนะคะอยากจะเล่นนะคะอยากจะปีนอยากจะเอ่อสนุกกับเพื่อนๆนะคะ
อืม ครับ แล้วก็นอกจาก เครื่องเล่นชิ้นนี้แล้ว เท่าที่ไปเดินดูมาเนี่ย รอบ ๆ พิพิธภัณฑ์เนี่ย คุณครูรู้สึกว่าจะได้ไอเดียจากพื้นที่ หรือว่าจาก เอ่อ ของเล่นอะไรที่จะไปต่อยอดในพื้นที่ของคุณครูเองบ้างครับ
คือเข้ามาแล้วเนี่ยเราเห็นหลากหลายอย่างมากเลยนะคะทั้งทั้งของเล่นเอ่อโบราณนะคะที่เราสามารถไปต่อยอดได้แต่สิ่งที่อยากไปต่อยอดเลยนะคะก็คือเครื่องเล่นสนามพวกนี้นะคะ
ครับ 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 อืม
เพราะว่าเมื่อเราได้เล่นเอ่อนำเครื่องเล่นสนามพวกเนี้ยค่ะไปต่อยอดให้เด็กๆใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะจะได้มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะปีนป่ายนะคะ
ครับ อา นี่ครับ
แบบนี้นะคะใช่ให้เด็กใช่ให้เด็กตัดสินใจนะคะว่าจะก้าวเดินอะไรตรงไหนนะคะได้ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นที่ปีนนะครับ อืม
แล้วก็เกิดความท้าทายนะคะว่าเขาอะสามารถปีนขึ้นไปแล้วจะโหยห้อยโหนตัวลงมาอะไรแบบนี้ได้หรือเปล่าค่ะ
ครับ อือฮึครับเออ สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองให้กับเด็ก
ใช
ๆ ด้วยสร้างพละกำลังกล้ามเนื้อด้วยนะครับ
่ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครูมากครับ แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อา พี่ไก่กำลังเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็จะเป็นตุ๊กตานิ้วมือค่ะสำหรับชวนลูกๆเล่นทำกิจกรรมกันนะ
อ๋อ เราเล่นอะไรได้บ้างครับ ไอ้ตุ๊กตานิ้วมือเนี่ย
ก็ชวนทำกิจกรรมทำอะไรก็ได้เลย
อย่างเช่น
เช่นเล่านิ ชนะ
อุ๊ย ๆ ร่วง ๆ ครับพี่ไก่ แล้วความสำคัญของการชวนเด็กๆเล่นเนี่ยมันสำคัญยังไงครับ
ค่ะก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัวคุณครูปฐมวัยเองเนี่ยนะคะการชวนเด็กเล่นเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าการที่เด็กจะเล่นแล้วก็เรียนรู้ได้ก็ต้องมีผู้ใหญ่ที่มาคอยเอื้ออำนวยความสะดวกการที่ปล่อยให้เด็กอยู่เพียงลำพังนะคะเขาก็อาจจะไปหมกมุ่นอยู่กับหน้าจอการชวนเด็กๆออกจากหน้าจอแล้วไปสู่กิจกรรมอื่นๆการเล่นอิสระหรือว่าชวนลงไปพื้นที่หรือมีกิจกรรมทางกายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่หลายๆท่านควรให้ความใส่ใจนะคะเพราะว่าการใช้เวลาร่วมกันน่ะค่ะจะเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าพื้นที่แล้วก็ของเล่นเสียอีกนะคะยังไงพยายามจัดสรรเวลานะคะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ